ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้เรามาที่วัดปู่ลึกลับนะครับผมมาตามแนวทางของหลวงปู่นะครับเนาะ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับแนวทางของปู่งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องมารับชมรับฟังจากปู่นะครับผมมารับชมรับฟังกันครับ
สการค่ะปู่
ครับกราบนมัสการครับปู่
อ่าสาธุเจริญพรเจริญพร
งวดที่แล้วบ่ได้มาย้ำโค้งสุดท้ายปู่เขาบ่ค่ะ
โอ้ยบ่ โอ้ยมันก็ เข่ามันก็ซ้ำบ่เข่าแล้วมันเป็นเลขตัวเก่าอุ้ยไผเอาดอก
อื
ไม่ไผซื้อ
ม
อยู่ในบ้านก็จะถือ ห้วยเบิดบ้านถือสองคนเนาะ
อืม เบิดบ้านถึงสองคน
เขาบ่ซื้อว่าเลขเก้าติ
เขาเจ้าว่า เออเขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่าโอ้ยมีแต่ มีแต่ผีบ้าแต่ถือว่าซั่น <laughs>
<laughs> ออกตัวเดิมนะครับปู่เนาะ
ออกตัวเก่าแม่
ครับผม
เงึดคือกันเลย
อืม
โอ้ย
เบิดคำสิเว้าเนาะค่ะ
หลายคนเขาก็ตี
อืม
ปู่
ถืออยู่ได้ป่วย มีกองสามกอง
มันก็นั่นอยู่แต่ว่ามันหันเป็นเรียกตัวเก่า
ครับ
ปู่เพิ่นได้บ่เอา
ถ้าบอก บอกก็เจ้าไป ก็เจ้าก็ยังบ่ซื้อเนาะพูดนั่นเนาะ
ครับ
ยังว่าเบิดบ้านถึงสองคนยังว่า
อืม
ปราบเซียนเลยนะปู่เนาะ
งวดนี้เอาไหมค่ะปู่งวด้นี้
โอ ย
เจอเลขปราบเซียนซะแล้ว
ว่างั้น <laughs> ปราบเซียนโพดว่างั้น
อืม
แต่ส้มพอออกไม่ออกก็จะว่าเฮ้อบวกนี่มาบวกตัวเก่า <laughs> เลยบ่มักกันบ่ต้องซื้อซั่นดอกตัวเก่าก็ได้ซั่นดอกมันหัวต้องออก
ครับ
บ่ก็มันข้ามงวดก็บ่ว่าดอกอันนี้มันเลี้ยงงวดลงมาเนาะ
ครับผม
เก้ากับเก้าคัก
ติดกันเลยปู่
เออติดกันพร้อมแม่เลี้ยงงวดเลยแม่
ครับ
โอ้ยเอาอัน ซุ่มไม่ออกซุ่มนั้นเขาเจ้าก็งวดก่อนเขาเจ้าก็ถือแปดสามแม่นบ่
ครับผม
บาดนี้ วันวันที่หนึ่งก็เขาเจ้าก็ซื้อรถแปดสามมัน
อ่า
เขาเจ้าว่าเฮ้ยมันจะผีบ้าอะไรซื้อท่าน <laughs>
<laughs>
มียายที่เพิ่นมาปูกับเบื้องกันตัวเพิ่นถือผู้เดียว
อืม
ครับอันอีก ผู้หนึ่งผู้ชายพี่กับน้องเขาเจ้านะ
ครับ
ผู้เพิ่นมาปูกับเบื้องยวนปูกับเบื้องยวนพระองค์ใหญ่ๆนะ
ครับผม
เพิ่นถือ
ถูกแปดสามเนี่ยครับปู่
แปดสาม เออแปดสาม
โอ้
เขาเจ้าเลยว่าเออ นี่จะผีบ้าแต่ถือแปดสามมาสั่น
ครับ
ไว้เราก็ได้ สองงวดซ้อนเหมือนกันนะ
โอ้สองงวดซ้อนเลยนะครับปู่
แปดสามสองเทียเนาะ แปดสามสองเทียเว้ย
อืม งวดนี้ปู่นิมิตหรือยังครับผม
เมื่อนั้น ฝันปู่ใหญ่เพิ่นมาเลยล่ะ ปู่ชีปะขาวเพิ่นมา เวลามามาว่าซั่น มาด้านนั้น เททางนี่ว่าซั่นนั่นเททางทางทางพันกีดนั่น
ครับ อืม
ก็เรียกว่าโอ้ย เททางอีหยังเงินบ่มีพอบาท
ครับ
เรียกก็บ่ถูก เพิ่นว่าบ่ได้ใช้เงินหลายดอกว่าซั่น ไปซื้ออัน นั่นไปว่าซั่น ไปซื้อปูนว่าซั่น
ครับผม
ไปซื้อปูน ปูน เก้าสอบเด้อว่าซั่น
ปูนเก้าสอบ
เออปูนเก้าสอบ ก็แล้วเว้ยซื้อหน่อยป่านนั้นสิพ่อบ่ พ่อเราว่า บานี้อัน คือเก่าอันลาซั่นดอกมันบ่มีเงินสิจ้างกันคนมาเฮ็ดให้คือเก่า เพิ่นว่าจ้างก็บ่ต้องไปจ้างหลายคนว่าซั่น
ครับ
จ้างสองคนพ่อว่าซั่น
อืมปูนเก้าสอบจ้างสองคน
อันนี้ความฝันบ่ค่ะปู่
อืมจ้างสองคน อ่าความฝัน
นิมิตนิมิต
อืมพอดีปู่กำลังสร้างศาลาเนาะ
อืม
เพิ่นอยากให้สร้างมันแล้วบ่จักเนาะ
จักแล้ว
เป็นปู่หยังมาบอกค่ะ
ชีปะขาว
เป็นปูสิเป็นปูสีขาวๆอ่ะนะเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นยื่นนี่ตลอดนะ
อืม
เลยเอิ้นเพิ่นปูใหญ่เพราะว่าอีกผู้หนึ่งอีกสองคน
ค่ะ
ผู้อยู่กับเพิ่นบ่ได้บ่ได้มา
ปูนเก้ากระสอบ
จ้างคนสองคน
จ้างคนสองคนเป็นเก้าสองอะครับปู่
มันปูนเด้
ปูน
ปู่ตีว่าจังไดค่ะ
แปดเก้าสอง
ปูน
อันนั้นเก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง อืม เก้าแปดสอง
อ่า แล้วก็ เจ็ดสองนำเพราะว่ามัน
เจ็ดสอง
จ้างสองคนเด้
ครับ
เจ็ดสอง
อ่านั่นนะ
งวดที่แล้วกัน กล่องสามกล่องบ่ค่ะ
อ่ากล้อง อัน สองกล้องพระสององค์ แล้วก็เล่าผู้หนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ปูใหญ่ผู้หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีพระอีกสอง
ครับ มันที่ว่าเป็นพระมากอง
ปูเอ่อปูใหญ่ผู้หนึ่งแล้วก็มีพระอีกสองมันก็เป็นสามมั้ง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มันตีนั่นอยู่แต่ว่ามันหันก็คือเก่านะคนก็บ่ซื้อคือเก่า
ค่ะ
มันตัวเดิมเนาะปู่เนาะ
อืมมันตัวเก่า
ครับ
อาจารย์ใดก็เจ้าก็ให้ แปดสามแต่ว่าคนหันตัดออก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะมันออกมาแล้วนะครับเนาะ
เนี่ยมันออกไปแล้ว
แม่นแม่นแม่นก็ปู่บอก
ครับผม
เออ
แต่ว่างวดนี้พ่อสามเก้านะปู ได้ตัวใหม่มาเลยนี่
เจ็ดสองมางวดเมื่อกี้ดังมากเลยนะปู่เนาะ
อืมระวังงวดนี้เป็นหยัง
ครับ
ระวังร้อนนะคะปู
อืม
เจ็ดสองเนี่ย
เก้าแปดสองกับเจ็ดสองเนาะปูเนาะต่
อ่า
<laughs> ครับ
องวดไว้
เลข เลขเลขเลขล่างหันมี
เลขล่าง
สองห้ากับสี่กับสี่สอง
ล่างสอง
ห้า
ห้า สี
กับสี่สอ่ง
สองอืมกลับพร้อมเนาะค่ะปู
อ่าทำนั้น นั่นแหละสำนันนะ
ค่ะกลับด้วย ค่ะเอาเดี๋ยวจังใดสิมาย้ำปูอีกเนาะค่ะ
อันแล้ว ก็
เก้านี่เป็นหกได้บ่ค่ะปู
ได้เก้าเป็นหกก็ได้
เนาะ
เป็นหกแปดสอง
กันไว้เนาะหกแปดสอง
เออ ได้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่าระวังถ้านั่นนั่นละเจ็ดสองสองเจ็ดนั่นละระวัง
ปูให้
ครับ
ค่ะ
แล้วสูตรตำมั่วนี่เข้าไหมครับปู่วันมึง
สุดตำมวนเขามีโลกมีเลขอยู่หกคู่เขาแปดสาม
ครับ อืม
แปดสามเขาตรงๆเลยบ่มีว่า
ค่ะ
สามแปดบานนี้มันเป็นเลขตัวเก่า บอกว่าไว้ว่าตัดถิ่มเลยแปดสาม
ตัดทิมเลย
ครับ
พ่อไว้พ่อไว้ว่าโอ้ถือ
ตัดทิมจ้อย
งวดก้อนก็ถือแปดสามงวดนี้ยังมีแปดสามอีกอยู่แล้วว่ะ
อืม
อืม
บนเจ็ดสอง
แปดสองกับเจ็ดสองแค่นั้น
แปดสองกับเจ็ดสองล่างนี่หาสองสี่สอง
ห้าสองกับสี่สองแค่นั้น
อืม
อืม
วันนี้มาแท้นะปูสองคิดว่า
มาแท้
ครับ
เน้นไปเลยสี่สองนะ
ครับผม
เน้นได้บ่ค่ะปู
เน้นสี่สอง ข้างบนนี่ก็เน้นไปที่เจ็ดสอง
บนเน้นเจ็ดสอง
เจ็ดสองอืม
นะเพราะว่าเพิ่นว่าจ้างคนสองคนนี่จ้างไปเจ็ดสิ
ครับ
ครับเป็นเลข
ตองหมด
นิมิตต่องวด
ต่องวด
ครับ
ครับผม
โอ้สุดท้ายเขาสิไม่ยำปูอีกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อย่าว่ากันนั่นนั่นกันโค้งสุดท้ายมารู้ว่ามัน
เดี๋ยว
เมื่อใดค่ะ ปูย่ำโค้งสุดท้าย
ผู้มันก็พูดแล้วเราใกล้มือนะ
ครับ
ครับ
การ เอฟ ซี สิโทรถามก่อนได้บ่ปู
ส่วนมากกัน
เอฟ ซี โทรถามสิได้บ่ค่ะ
มันมันกับบ่มันก็คือเก่ามันยามเฮาโทษแล้วมัน ยามเฮาเว้าแล้วมันเป็นขาดขาดหายหายนะ
บ่มี
ไม่ค่อย
สัญญาณบดี
คลื่น
มีคลื่นนะครับปู่
อ
อืม
สัญญาณบดีครับ
ืม
อยู่นี่อันซุ่ม ก็เจ้าโทรมามันก็เป็นขาดขาดหายหายเพราะ
โอ
นั่นซื่อ
้ ค่ะ
ครับ
ๆมันสิบ่ค่อยอันนั้นก็สิบ่อยากให้เบอร์โทรนะ
ครับ
ครับผม
มันบ่ชัด
บ่เออมันมันฟังบ่ชัดยามเฮาเว้าเรื่องนั้นบัดนี้ อู้จักเว้าหยังดอกบัดสิว่า
ครับ
มันบ่มีสัญญาณเนาะค่ะ
อืม
เออ
เดี๋ยวเราก็จะมา
ติดตามทางแอดมินก็ได้
ครับ
เออติดตามทาง
โค้งสุดท้าย
ค่ะ
ช่องก็ได้ดอกว่ามันหยัง
ค่
ครับ
ดอกเพราะ
ะ
แล้วก็จะมาเอาสูตรตำมั่วด้วย
ว่า เออมาเอาสูตรตำมั่วนำ
ค่ะ
ครับผม
ปูอันนี้เฮ็ดสูตรเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้องวดไว้ก่อนค่ะ ยังใหม่ๆอยู่เนาะค่ะ
ปู่ปู่เฮ็ดแล้วแต่ว่าให้ปู่เน้นให้ดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมา
เออเฮ็ดแล้วสูตรน่ะ
ครับ
เฮ็ดแล้วแต่ว่าหันเดี๋ยวยามนั้นจังมาเอาก็ได้ดอกเพราะ
อืม
ครับให้ปู่เน้นให้ดีกว่านะครับ
ว่าต้องให้
เน้นทั้ง
เอาตัวเน้นเนาะปู
อ่า
เน้นทั้งฝันเน้นทั้งย้
เออเอาตัวนี้ อืม
ค
ำ
ค่ะ
รับ
เห็นไหม
ให้ปู
งวดเมื่อกี้เนี่ยก็ ขีดเส้นใต้ไว้ตัวแปดสามมันนี่ล่ะ
ครับ
มันเป็นตัวเก่าดอก
อืม
ครับผม
บ่มีผู้เอาเขาว่า
มันบ่มีผู้เอา
อ
มีแต่ผู้ตัดเทียม
ืม
เออ
ครับ
ก็เลยบ่นั่น
อืม
นั่น
ก็เลยอันพลาด
ก็ยังว่าอยู่ในบ้านนี่มีสองคนยังว่าที่เพิ่น
ครับ
ถือเบิดบ้านถือสองคน
เอาหั่น เพิ่นบ้านถึงสองคนเนาะ
โอ้ย
เออ
ค่ะ
ก็จะว่าโอ้มีแต่พี่บ้าเลยชื่อเลขตัวเก่าเขาจะว่า
ครับผม
คันแม่นออกตัวใหม่ให้นี่ก็สิได้ศาลาจนแล้วเนาะปู
ว้าย ได้ เฮ่ตึงเนาะ ก็ยังว่าอันงวดก้อนหันสองสองเกตหัน ที่เด็กขึ้นกระดานสองเจ็ดวัด ไปแล้วโอ้บ่บ่คือเลขสองเจ็ดเลยบอกซุ่มพ่อไม่บอกว่าจะไปซื้อได้สองเจ็ดบอก
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ว่าโอ้ก็จะว่ามันดังครับที่ปูเห็นดังก็จ้างไปว่ามันบอกมันก็บอก
ครับ <laughs> แล้วก็เราจะมาย้ำโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวมาย้ำเรื่อยๆเพราะว่า
แล้วเราจะมาเอาสูตรตำมั่วด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับมันนี้ก็ต้องกันไว้สักวัน
ค่ะปูเพิ่นจะต้อง
ครับผมต่องวดปู่ก่อน
ฝันอีกแล้วก็มาเน้นใส่สูตรอีกค่ะ
เรื่องมื้อนี้วันศีลก็จะฝันดีกันนะ
ครับผม
แม่นมื้อนี้วันศีล
ฝันอยู่ มื้อนี้วันศีล
เพิ่นจะเอาความฝันมาประกอบเลขสูตรค่ะ
อืมความฝันมาประกอบเป็น
ครับ เอาแบบมั่นใจเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ค่ะ
เนาะ
ให้อันนั้นเลยนะ
ครับผม
ค่ะจังค่
ครับ
สาธุ
ะ
สาธุครับปู่
สาธุโชคหมานโชคหมาน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ลึกลับนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาย้ำโค้งสุดท้ายปู่อีกรอบนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นเลขนิมิตฝันของปู่นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมครับตอนนี้ปู่ก็กำลังสร้างศาลานะครับผมกำลังสร้างศาลานะฮะนี่นะครับผมหน้าตรงหน้าต่างก็ยังไม่มีนะครับเอาก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบแนวทางของหลวงปู่นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ